สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย บ่ายสองครึ่งนะคะ
<coughs>
พบกัน
ครับ
อะไรติดคอ
ฮะ
อืมไปกินอะไรมาเนี่ย อ
ทำไมหือืทำเป็นรังเกียจไปได้
ม กลิ่นอะไรอ่ะ ไปกินอะไรมาเมื่อกลางวันเนี่ย
ก็กินไข่เจียวข้าวไข่เจียวไง
ข้าวไปเยอะแล้วมันเหม็นกระเทียมอย่างเงี้ย
เอาใส่กระเทียมเยอะๆ
เอาจริงเหรอ
เออมันจะฟิต
โอ
เออ้
ค่ะ กินไข่เจียว
นี่ผมกินข้าวไข่เจียวเสร็จผมก็เปลือกไข่ผมไม่ทิ้งนะผมก็เอามาเก็บไว้นี่นี่
เก็บเปลือกไข่มาด้วย
นี่ กินไปสองฟอง
อะไรจะขี้เหนียวขนาดนี้
อ่าเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็รวยหรอก
พูดแบบคนไม่รู้เรื่องไม่รู้คุณค่าท่านผู้ชมฮะ
อ่ะ
ไอ้เปลือกไข่ที่เราเจาะเอามาแล้วไปทำไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็สุดแท้แต่นะ
อ่าอ่า ค่ะ
มันมีราคานะเนี่ย
ขายได้เหรอ
ขายได้
ใครบ้ามาซื้อเปลือกไข่เออ
นะ ไม่รู้เรื่องถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพาเอาไข่ไปขาย
มีคนซื้อจริงเหรอ
มีเอาถือไข่
เออเออหุ้ย
สองมือ เนี่ย โอ้ไข่นี่มันต้องถนอมถนอมแล้วเดี๋ยวแตกคุณรัชนี
ค่ะมีมีราคาแน่นะ
มีสินี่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 เจ้านี้เขารับซื้อไข่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อัดพี่อัดพี่อัด
สวัสดีค่ะพี่อาจคะ
พี่อัชรา
เอ่อ
รับซื้อฟองแล้วเท่าไหร่ครับพี่อย่างเงี้ย
อ่า
หนูเก่งมากเลยที่กลัวหล่น
เอาเอาไข่เอาไข่สดมาแลกได้ไหมคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเอาเอาไข่ที่มีน้ำอยู่ค่ะ
ให้เอาเป็นไข่สดเหรอเอาไม่เอาไข่ที่เจาะแล้วเหรอ
ก็ได้ค่ะ
เหรอ
ก็คิดเป็นค่าเจาะ
อืม
ก็ตกใบหนึ่งให้ประมาณสิบบาทไหม
อุ้ยให้แพงขนาดนั้นเลยเหรอพี่หรือให้เฉพาะผม
ค่ะ ก็เพราะว่าเวลาเจาะเนี่ยค่ะจะต้องทำทำยากนิดนึงเพราะว่าเวลาเจาะต้องเอาน้ำออกค่ะ
เจาะไข่นี่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นรูแบบเนี้ยเจาะยากเหรอคะเจาะเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
โอ
เอาข้างในออกมา
้
ค่ะเจาะไม่ยากแต่ว่าเวลาที่เอาน้ำออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออมันมันทำยังไงใช่ไหม
อืม
ค่ะจะต้องเจาะให้เขาแบบเออพอดีคือต้องเล็กๆแล้วก็เอาน้ำออกมาแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็จะ
โอ
โอ้โห
ต้องไปตากแดดให้
้
คือมันต้องมีไข่แดง
เขาแห้งข้างในจริง
ไข่ขาว
และไข่ขาวที่เป็นยาง
ๆค่ะ
แล้วมันจะไหลออกไม่เจาะรูเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
คือเอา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 ให้ทราบก่อนว่าพี่อัดเนี่ยทำอะไรกับไข่ตรงนี้ฮะ
เอ่อเราจะเป็นของขวัญของที่ระลึกที่ทำจากไข่เปลือกแข็งทุกชนิดเลยค่ะ
เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับไข่แบบเนี้ยนะฮะที่เราเห็นเนี่ยเขามาทำเป็นของขวัญของที่ระลึกนึกภาพไม่ออกมาดูทางนี้เอาอันนี้ไข่วางก่อนแหมจับแน่นเลยนะแหม
ก็บอกมีราคาสิบบาทวางไม่หมดไม่ได้เชิญทางนี้ก่อนค่ะ
เอ อเชิญฮะเชิญฮะมาดูก่อนนะครับอ่ะอันนี้เอาไข่เล็กไข่น้อยก่อนนะฮะอันนี้ขนาดไข่เล็กไข่น้อยอันนี้มาจากไข่อะไรครับเนี่ยที่
อืม
อันนี้
เห็นอยู่เนี่ย
ก็จะทำได้ทุกไข่นะคะอันนี้จะมีเป็นไข่ห่านแล้วก็ขนาดไข่เป็ด
อ่า ไข่ห่านอันนี้ไข่ห่านใช่ไหม
ค่ะ
ไข่ห่านนะฮะเป็นหัวเขาเรียกหัวอะไรนะฮะ
อันนี้จะเป็นตุ๊เอ็กกี้ดอนละค่ะเป็นตุ๊กตาซึ่งเราให้เด็กเอ่อมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะมาสอนเขาทำแล้วเขาก็
อืม
ครับ
ใช้ไอเดียของเขานะคะในการทำ
เป็นหัวตุ๊กตาแล้วนี่นี่มี
ค่ะ
ไอ้ไอ้มันดิ้นได้ด้วยอ่ะ
แบบนี้ด้วยนะ เออ
ค่ะเป็นตุ๊กตุ๊กตาหน้ารถค่ะ
อันนี้ หน้ารถเอาไปตั้งหน้ารถมันก็จะพยัก เออเวลาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะมันก็จะพยักพยักไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูก
อ่าเหมือน
อืม
นะ
เหมือนมีเพื่อนไปด้วย
อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นกลุ่มตุ๊กตานะครับ
ค่ะ
พอจากไข่ธรรมดามาวาดเป็นตุ๊กตามาลงสีลงอะไรเสร็จขายเท่าไหร่ครับพี่
เออ
ก็แล้วแต่ว่าตกแต่งมากแค่ไหนนะคะถ้า
ค่ะ
อืม
เป็นฝีมือของน้องๆเขาเองก็เอ่อเป็นร้อยห้าสิบบาทเฉพาะอุปกรณ์
นู่น
อ
นะคะ
น่ะแต่ advance ขึ้นมาฮะท่านผู้ชมครับถัดมาทางนี้ฮะไม่ธรรมดาแล้วครับนี่
ื ม
โอ้โหนี่อะไรเขาเรียกอะไรฮะพี่อัด
ค่ะอันนี้เป็นเปลือกไข่เหมือนกันค่ะเราจะเอ่อออกแบบเปลือกไข่โดยการเอ่อเอาเขามาออกแบบเป็นไข่สองใบนะคะ
อืม
ต้องหาไข่ที่ขนาดที่เท่ากัน
เท่ากัน
เหรอ
มาตัดทำเป็นรูปหัวใจค่ะ
ว้าวนี่นี่นี่ไข่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ไข่ห่านเหมือนกันค่ะ
ไข่ห่านแล้วมันเป็นรูปหัวใจได้ยังไงอะพี่
แล้วทำไมรูปทรงมันเออ
ค่ะก็มีไข่สองใบอะค่ะแล้วก็เรามา
ฮะ สองใบ
แสดงว่าตัดให้
ต้องหาให้เขาเท่า
ไข่มัน
สวย
กัน
ก็ส่งกลมๆอ่ะอ่ายองยองยองยกไข่ไอ้นี่มาคุณรัชนีเอาใหญ่สุดที่เรียกว่าไข่ห่านนั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นรูปหัวใจแล้วพี่มาทำเป็นรูปหัวใจได้ไง
เดี๋ยวไว้เฉลยตอนท้ายได้ไหม
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะ
ฮะ
เฉลยตอนท้ายให้ดู
ค่ะ
เอาจริงเหรอ
แล้วตัดให้ดู
ค่ะ
เนาะ
เฮ้ยอยากรู้ว่า
อยากรู้เก็บความอยากรู้ไว้
อืม
เอออันนี้ขายเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก่อน
อันนี้เป็นงานปิดทองคำแท้นะคะห้าพันบาท
อืม
ห้าพันบาทเป็นทองคำแท้เลยเหรอ
ค่ะปิด
ตรงไหนคือ
ปิด
ทองคำ
ทองคำ
ทอง
แท้ทั้งใบเลยค่ะอันนี้ค่ะ
ที่ โอ้ล่ะ
จะเป็นกล่องใส่แหวน
เปิดได้ฮะท่านผู้ชมครับดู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 ข้าง
โอ้โอ้เดี๋ยวให้คุณผู้
ค่ะ
ในดูข้างใน
ชมดูหน่อย
นี่เขาเจาะฉลุ
อ
เนาะเจาะฉลุได้ด้วย
ื ม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไมมันไม่แตกเหรอครับเพราะว่าอันนี้มันเปราะๆใช่ไหม
มันอาจจะแตกก็ได้ถ้าโยน ใช่ไหมคะ
เรามีเทคนิคเคลือบแข็งแรงนะคะใช้งานได้
โอ้มีเคลือบ
เหรอ
จริงค่ะไม่ต้องกลัวแตกแต่ถ้าเกิดว่า
แข็ง
ถ้า
เป็นเอ่อ
ถ้าหล่นทับมีอะไรมาของแข็งทับ
ก็ ก็ยังมีโอกาสเพราะว่าเขาจะมีส่วนที่เขายังโปร่ง
อืม
ครับ
แล้วก็เปราะบางอยู่
อืม
แล้วมานี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะแต่แข็งแรงนะคะ
อันนี้ไข่อะไรครับเนี่ยพี่
อันนี้เป็นไข่นกกระจอกเทศค่ะ
ไข่นกกระจอกเทศท่านผู้ชมครับ เป็นกระเป๋าไข่นกกระจอกเทศ
ให้ให้ให้ดูเหลี่ยมนะคะ คือมันไม่ไม่กลมนะคะ
นี่
เห็นไหมคะ
ค่ะ
อันนี้กี่กี่ฟอง
อันนี้ก็คือไข่สองฟองมาประกบกัน
เอ่ออันนี้ใบเดียวค่ะแต่ว่าเขาทรงกลมแต่เราจะตัดแล้วก็ให้เขามาประกบกันให้แบนนะคะ
เหรอ
โอ้เหรอฮะ
เพื่อจะเป็นทรงอีกทรงหนึ่งที่แบบ
อ๋อ
หุย
ดูจะทันสมัยวัยรุ่นขึ้น
อะไรจะขนาดนั้น
ขอดูข้างในได้
เป็น
หิ้ว
ต่าง
ไหมคะ
เป็นกระเป๋าได้เลยนะฮะ
วัย ค่ะ
แล้วเดินเดิน้
โอ ย
วันนี้โอ้ยอย่างดีแล้ว
เอาไว้ใส่เพชรใส่พลอย
แล้วแล้วมันจะแตกง่ายไหมพี่ซื้อไปแพงๆบางทีมันจะแตกง่ายไหม
ก็ เราเคลือบแข็งแรงนะคะ
เคลือบแข็งแรงมาก
ค่ะเคลือบทั้งข้างในแล้วก็ด้านนอกด้วย
เหรอฮะสมมติว่าเราเดินไปตลาดแล้วมีคนเดินชนกระเป๋าเรานี่มีโอกาสแตกไหม
อืม
ไม่อะค่ะนอกจากว่าจะตกหรือว่ากระแทกเขาแรง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะอันนี้เป็นกระเป๋าใส่อะไรครับ
อ๋อ
ๆก็เป็นกระเป๋าราตรีอะค่ะ ก็ใส่ของ
อ๋อ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้าร้อย บาทครับไข่นกกระจอกเทศเอามาทางด้านนี้ทางด้านนี้เป็นโอ้ตอนนี้หลากหลายแล้วนะฮะอันนี้อะไรเรียกอะไร
จะเป็นเอ่อเป็นงานที่ใช้โชว์ประดับตกแต่งอะค่ะ
เออเปิดเปิดหน่อยได้ไหมฮะเปิดยังไงฮะ
เปิดได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นดอกไม้ทองคำค่ะ
อันนี้ตั้งโชว์
โอ้นี่เห็นไหม
ใส่ได้ค่ะใส่ของได้
นี่ฮะสวยงามเลย
อือหือ
ค่ะ
หลากหลายมากดูที่ฮะท่านผู้ชมครับดูอลังการขึ้นมาอีกหน่อยอลังการขึ้นมาอีกหน่อยเน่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 ดูนี่อันนี้อะไร
นี่ก็เป็นกระเป๋าค่ะกระเป๋าราตรีค่ะ
กระเป๋า โอ้โหรูปทรง
อันจะทำค่ะ
ต้องใส่กับชุดสีทองนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ดูสิฮะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะ
อันนี้ เก้าพันห้า
เก้าพัน ทำจาก
ไข่นกอีมูสามใบนะคะ
ฮะไข่นกอะไรนะ
อีมู
ไข่นกอีมูสามใบเราก็ตัดตัดต่อกันให้เป็นทรงของกระเป๋า
แล้วมันมีในประเทศไทยไหมคะอีมูเนี่ย
ค่ะ ก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพเท่าไหร่ส่วนมาก
มีใช่ไหมคะ พาณิชย์
เหรอ
จะเลี้ยงแบบดูเล่นในในฟาร์มนกกระจอกเทศนะคะ
หรือเวลาไปงานต้องถือยังไงคะพี่ ถืออย่างนี้เหรอคะ
ก็ค่ะส่วนมากก็จะถือไปหรือว่าจะหิ้วก็ได้หรือว่าจะคล้องแขนก็ได้ค่ะ
อื ม ไข่นกอีมูนะฮะท่านผู้ชมครับ
เออ
อันนี้จะเป็นงานพุทธศิลป์ค่ะจะเป็น
พุทธศิลป์ใหญ่สุดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำจากไข่ทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ด้านในน่าจะเอาไว้ใส่อะไรสักอย่างที่มีคุณค่า นี่คุณกำพูคุณเคยเห็นไหม
อันนี้ไข่อะไรฮะเนี่ย
คนอะไรเอาไข่มาห้อยที่หู
นี่ไข่นกเลิฟเบิร์ดค่ะ
อะไรนะ
ไข่นกเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ดมาทำเป็นต่างหูผู้หญิง
ค่ะ
หนักไหม
อืมไม่หนักเบา แต่ก็จะมีอะไรมาตุ้งติ้งอยู่แถวเนี้ยก็เหมือนใส่ต่างหูเนี่ยค่ะ
อ๋อ เออ เออเดินไปไหนก็รู้รู้สึกได้เลยว่ามีไข่อยู่ข้างๆสองข้างเนี่ยใช่ไหม
รู้สึกได้เลย <laughs> อันนี้นกอะไรนะ
ไข่อยู่ข้างหู
ไข่นกเลิฟเบิร์ดค่ะ
เลิฟเบิร์ด คือนก
เออ
นก
เป็นเอ่อเป็นพันธุ์ที่เขาคล้ายๆนกแก้วอะค่ะแต่ตัวเล็กๆค่ะจะจะเลี้ยง
เหรอ ไม่ใช่นกกระทานะ
ไม่ใช่
เออ
คล้ายๆกันเนาะครับ
ถ้าอยากได้งานพี่อัดนี่ไปซื้อที่ไหนคะ
อืม
ก็เอ่อติดต่อได้มีเอ่อฝากขายอยู่หลายที่นะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่เอ่อเซ็นเซ็นทรัลเอ่อแอมบาซีร้านโอ
ค่ะ
อืม
อืม
ท็อปเฮอริเทจแล้วก็ศูนย์โอท็อปเพลินจิตแล้วก็พิพิธภัณฑ์ของชาวบางกอกของเขตบางรักอะค่ะ
ครับ อืม
ดูแต่ละที่เนี่ย คนมีสตางค์เดินทั้งนั้นเลยแปลว่าเป็นงานระดับเกรดสูงๆหน่อยใช่ไหมคะ แพงหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืมแล้วคนกลุ่มที่ซื้อเราไปใช้นี่เขาเขาเอาไปใช้ในชีวิตจริงหรือเอาไปใส่ตู้โชว์หรือว่ายังไงฮะ
อ่าหรือว่า ค่ะ
ก็มีหลากหลายค่ะเพราะว่าเราจะแบ่งการใช้งานเป็นหลายประเภทจะเป็นของใช้โชว์ประดับตกแต่งเป็นของที่ใช้งานได้จริงเป็นพวกเอ่อ
อืม ครับ อืม
อืม
แฟชั่นค่ะแฟชั่นเอ่อของสตรีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้ว
ก็จะมีหลายประเภท
พี่อาจนี่สอนด้วยไหมฮะสอนแรงงานรุ่นใหม่ๆให้เขาทำเป็นไหมหรือว่าเขาทำเป็นกันอยู่แล้ว
ค่ะเราก็ปกติก็จะเปิดสอนด้วยนะคะเราก็จะเปิดเอ่อหลายๆคอร์สเป็นของเอ่อเด็กๆนะคะ
เหรอ เออ
อืม
หรือว่าจะเป็นงานอาชีพจริงๆหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้ามาอยากจะทำของขวัญสักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะหรือ
ครับ เออ
อืม
ว่าเอ่ออยากจะเหมือนบางครั้งเราก็มีการสาธิตหรือว่ามีการเยี่ยมชมหรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆอะค่ะ
ครับ อืมเราเปิดสอนนะฮะใครสนใจใช่ไหมเราคิดค่า
ค่ะเปิดสอนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สอนไหมฮะค่าอะไรไหม
ก็อยู่ที่อุปกรณ์นะคะแล้วก็อยู่ที่
ครับ อ่ะเชิญทางนี้ฮะ
อยู่ที่เอ่อเป็นคอร์สด้วยว่าต้องการแบบไหนถ้าเป็นอาชีพก็คือเราก็ให้ทำเป็นอาชีพได้คือต้องเป็นสมาชิกของเราด้วยแล้วก็
อืม ครับ
มีราคาที่แตกต่างกันแล้ว
อืม
อืม
ก็มีเอ่อมีสอนฟรีด้วยอะค่ะเราก็มี
ครับ
เนี่ย
เราเปิด
อ่ะ
ถ้าทำได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
สอน
เป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะคะ
ใช่ อันนี้เด็กๆนะฮะสนุกสนานผมว่าเอาไปเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยโอ้โหสนุกใหญ่เลยนะ
และ ขายร้อยกว่าบาท ค่ะ
เด็กๆเนี่ยนะครับอาหารกลางวันเป็นไข่ก็เอามาทำเป็นประโยชน์อะไรพวกนี้นะฮะแค่สอนวิธีเจาะไข่ออกมาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สนุกแล้วนะ
โอ้ยล้างไข่อย่างเงี้ยโอ้ยล้างทั้งวันสนุกนะฮะ
<laughs> อุ้ย ค่ะ เอาละค่ะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะพี่อาจค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับพักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ อยากเป็นเศรษฐ
อยากเป็นเศรษฐี
ี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย
เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่หลายคนคงไปเที่ยวปีใหม่มานะฮะอาจจะไปตากแดดไปอะไรหน้าหมองคล้ำมา
ค่ะ เออ ไปโดนลมหนาวมานะคะ
เออ ครับ
ไม่ชุ่มชื้น
ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าเท่าแก่บอลมาเองเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันก่อนเพิ่งมาให้ของขวัญปีใหม่ไปนะคะโอ้โ
ครับโ
อืม
ห
หยไม่พอฮะ
ค่ะ
แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยเยอะมากติดตาม
ค่ะ
ครับ
กันทั่วประเทศเลยวันนี้แอบทรงผมเท่นะครับพี่
อืม
<laughs> ต้องแซวหน่อย
<laughs> แม่
รับรับปีใหม่รับ
<laughs> รับ
ครับ
ปีใหม่
รับปีใหม่คือต้องบอกว่าทุกคนก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง
ผม
ใช
ปรับตัว่เองให้หน้าดูกระจ่างขึ้น
อืม
ให้หน้าดูใสขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
ให้ดูเด็กลง
โอ้
อืม
อ่า
สำคัญมากค่ะ บุคลิกภาพนะ เห็นหน้ากัน เห็นปุ๊บเจอหน้าปั๊บ
ครับ
อุ้ยหน้าตาดีอยากคุยด้วย
อ่าวันนี้เราก็ต้องมาปฏิวัติตัวเองใหม่
อืม
ให้ดูกระจ่างใสโดยที่ไม่มีฝ้ากระ
ใช่ อืม
อืม
จุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ
อืม
หายไป
อืม
โทษนะคะพี่บอล
ทำยังไง ครับ
ทำยังไงถึงได้ขนาดนี้คะ
ทำยังไงใช่ไหมครับ
ทำยังไงคะ
จริงๆเพื่อมีตัวช่วย แต่จะให้ดูภาพในอดีตก่อน
อืมอืมอืม
อ้าวเคยไม่หล่อด้วยเหรอพี่
ตกใจเลยใช่ไหมฮะ
อ้าว
อืม
คุณผู้ชมไปดูภาพว่า
นึกว่าหล่อแต่เกิดนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ฮะเป็นคนขนตายขนสงขลาดำตายโห
อืม คนต้อง
โอ้ย
<laughs> เขาบอกดำมาก
<laughs> เออ
อ๋ออ๋อ
ดำดำจากเรื่องของลมทะเลด้วยนะครับ
อืม
อืม
ก็หาหมอเข้าคลินิกปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมาก
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเขาให้ความรู้กับเราว่าถ้าเราคิดใหม่เปลี่ยนแปลงความคิด
อืม
ล้างหน้าให้สะอาด
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็หาตัวช่วยในการบำรุงผิวเช้าสักหนึ่งตัวเอาแบบครบเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนนอนเอาอาหารผิวที่ดีๆสักหนึ่งตัว
ก็พอแล้ว
อืม
พอแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเลย
โอ้มีห้าหกอย่างอะทาจนแบบว่าหน้านี่เยิ้มเลยนะ
อืม
ใช่วันนี้ครับนวัตกรรมที่จะเอามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยเป็นนวัตกรรมเรื่องของเจลล้างหน้า
อือหือ
เจลล้างหน้า
อืม
Beberry White Gel Cleanser นะ
อืม
อืม
ครับสูตรที่ช่วยดูดสิ่งสกปรก
อืม
ขยะบนใบหน้าด้วยสารสกัดหลักๆที่เน้นย้ำเลย
ค่ะ
อืม
คือลาวาภูเขาไฟ
โอ
อ
อ่
้
ื
าเป็นความสามารถของคนไทย
ม
อ่า
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการดึงดูดเขาเรียก
เป็นเนื้อเจลนะคะ
เป็นเนื้อเจลครับใสๆแบบนี้ฮะแล้วก็จะเป็น
ใส
อืม
ตัวที่ช่วยดูดสิ่งสกปรก
ๆอืม
อืม
ขยะบนใบหน้าที่สะสมพวกเขาเรียกว่าเป็นแบคทีเรียเชื้อโรค
แปะ ค่ะ
ครับ
ต่างๆเนี่ยออกมาแล้วเติมสารสกัดที่หน้าเราต้องการพวก witch hazel ทำให้รูขุมขนเล็ก
อ๋อคือมันไม่ใช่เฉพาะไปล้างเครื่องสำอางเท่านั้นถูกไหม
อ๋อ มันมันบำรุงด้วย
ใช่ครับ
เออ
บำรุงด้วยทั้ง
ครับ
อืม
ทั้งเอาของเสียออกแล้วก็เติมสิ่งดีๆวิตามิน
อืม
อืมอืม
ให้กับผิวหน้า
อืม
อืม อืม
อ่าเนี่ยคุณผู้ชมก็ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่ง
เพราะว่าหน้าเขาไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะ
อื
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมคอัพเปล่านะแต่ขอดูล้างออกก่อนนะ
ม ละเอียดเป็นคนหน้าหน้า
ขอดูออกล่างก่อนใช่ไหมครับตัวตัวของอะโลเวล่าเป็นว่านหางจระเข้จะเป็นตัวกักเก็บล็อกความชุ่มชื้น
อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ
อืมอืม
นะครับแล้วก็วิตามิน บี สาม รวมถึงไฮยาลูโรเนตด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่องต่างๆก็จะแลดูตื้นขึ้น
อืม
ความหย่อนคล้อยต่างๆก็แลดูกระชับขึ้น firm ขึ้น
อ๋อ เออเออเออ ค่ะ
อืมอืม
นะครับวันนี้ขออนุญาตมอบโปรโมชั่นให้กับ
อืม
อืม
คนที่อยากหน้าเด็ก
ครับ
หน้ากระจ่างใสแล้วก็
ค่ะ
อืม
ลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระต่างๆโปรวันนี้หนึ่งหลอดใหญ่เนี่ยใช้ได้ยาวๆพี่รัฐครับก็คือประมาณสักหกเดือนพี่โจหก
หกเดือนเลยเหรอ
อืม
เดือนนะ
หลอดแค่เนี้ยนะ
ครับ
ใช้ติดเดียวใช้
โอ
แล้ว
ติดเดียว
้
ก็ผสมน้ำแล้วก็พอกไว้
อ่าผสมน้ำแล้วก็พอกไว้เนี่ยเห็นไหมชัด
พอกนานไหมคะ
อืม
ประมาณสักสองนาที มันออกหมดเลยขยะบนใบหน้า
เออ อุ้ย
นี่ไง
อ๋อ ครับ
แล้วฝั่งนู้นเห็นเส้นเลือดเลยอ่ะ
ผสมน้ำพอกไว้
นี่ไงครับ คุณผู้ชมแป๊บเดียว
อื
เห็นเลือดฝาดเลยนะคะ
ม
วันนี้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
หมายถึงหนึ่งหลอดนี้
หนึ่งหลอดใหญ่
เท่าเพิ่มอีกหนึ่งหลอด
เพิ่มอีกหนึ่งหลอดเลยในราคาที่จริงๆแล้วคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้แฟนๆคัมภีร์ได้ไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
แล้วมอบยังไม่พอนะฮะ มีหลอดเล็กขนาดพกพา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทให้ฟรีหนึ่งหลอด
อันนี้นะ
อืม
อ่า
คะที่อยู่ตรงนั้นนะ
คุณผู้ชมโทรไปที่เบอร์ call center นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ผู้หญิง
อือฮึ
อืม
ปกติกรีดอายไลเนอร์ใช่ไหมฮะ
กรีดค่ะ แล้วเช็ดยาก
อืม
นี่
มาก
นี่ทดสอบให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
อ่า อันนี้จะทำอะไรคะจะจะล้างอายไลเนอร์
นี่ไงเอาอายไลเนอร์ waterproof เลยกันน้ำ
อืม
ที่แบบล้างยากมากที่พี่รัฐบอกอ่ะ พี่บอลทดสอบใช้เจลลาวานิดเดียว
อื
ปุ๊บเนี่ย
เฮ้ย
ม
นี่ไงเห็นยัง
เออ แล้วไม่แสบตาเหรอคะ
คุณผู้ชม ไม่แสบครับเป็นสูตรละเอียดอ่อนด้วย
อืม
และขยะบนใบหน้าทั้งหมด ดูดออกหมดเกลี้ยง
อุ้ย
ปุ๊บ
อันนี้
อืม
เออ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 
นี่ไง ง่ายมาก
เพราะว่าปกติอะตัวอายไลเนอร์ต้องใช้ตัวล้างเฉพาะ
ง่ายมาก
แล้วบางวันง่วงๆนะเอาติดไว้ก่อนแล้วกันให้มันนิดๆหน่อยๆตอนเช้ามาไม่ดีเลยคัน
ครับ เป็นหมีแพนด้าเลย
มันคันด้วยบางทีแพ้อืม
คันด้วยนะฮะอันตรายสารเคมีวันนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าเซรั่มวันนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษเลยที่จะช่วยเรื่องของกระจ่างใส
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้หน้าคุณสว่างขึ้นตัวแรกเลยก็คือ
อืม
Birds of Paradise สารสกัด
อืม
อืม
หลักๆ ประทานโทษขอให้พี่โจกับพี่รัฐลอง
ค่ะ อันนี้ใช้กลางวันหรือกลาง
หนึ่ง
ครับ
คืนคะ
ตอนเช้าฮะตอนเช้า
อ๋อคือพอ
ตอน
หนึ่งตัว
เราทำความสะอาดหน้าปุ๊บ
เช้า
บำรุงเลย
บำรุงเลย
บำรุงเลยแล้วก็ออกบ้านเลย
อืม
สี่ สารสกัดหลักที่อยู่ในขวดแรกเป็นความสามารถของคนไทย
อืม ค่ะ
นะครับมีตัวของอัญมณีชื่อว่า amethyst
อืม
ผลัดเซลล์เก่า
Amethyst
แล้วก็เติมความกระจ่างใส
อืม
นะครับ ตัวยีสต์เนี่ยทำให้ผิวคุณผู้ชมแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ผิวที่อมชมพูเห็นเส้นเลือดเนี่ย
อืม เออเออเออ
สองตัวก็คือตัวของเขาเรียกว่าเป็นวิวอลุ่มดอกไม้สีชมพูจากสวิตเซอร์แลนด์
เหรอ โอ้โห
อืม
อ่าแล้วก็ Birds of Paradise ปักษาสวรรค์อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่
อันนี้ day cream
อืม
Day cream
ใช้ตอนเช้า
แล้วก็มีตัว night cream ด้วย แต่วันนี้ขออนุญาตจัดโปรทั้ง day ทั้ง night
อืม
นะครับอยู่ในกล่อง box set สีทองแบบนี้ แล้วก็มีเจลลาวาให้คุณผู้ชม
อืม
สอง หลอด
ครับ
เป็นสี่แล้ว
เป็น สี่ จากราคาเต็มๆเนี่ยพี่โจกับพี่รัฐคิดว่า
น่าจะเกือบหมื่นนะ
เป็นเป็นหมื่นเนาะ
เออ
อืม
คือต้องบอกจริงๆครับว่าราคาแพงจริงๆนะหลักหลักหมื่นนั่นแหละอย่างที่พี่บอก แต่วันนี้เหลือ
อืม
สองพัน
ไหน
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เซตนี้นะ
สี่ชิ้นเนี่ยเหรอคะ
ก็ในห้างเนี่ยมาเจอแฟนๆรายการโดยตรง
อืม อืม
สองพันแปด
ไม่ต้องมีกำลีกำไรอะไรกัน สองแปดเก้าศูนย์
ครับ
ชิ้นละไม่ถึงพันน่ะ
พี่ถึงพี่รัฐ
อืม
วันนี้ยังไม่พอนะครับ มีของสมนาคุณมีปลอกหมอนเงิน
มีอีกเหรอ
มีฮะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ปลอกหมอนทอง
ครับ
ให้สองใบ
โอ้โห
อืม
ต้อนรับปีไก่
เป็นหกชิ้นแล้ว
อืม
หกชิ้นแล้วนะ
อ่า
พอยัง
คราวก่อนเนี่ยมีกระเป๋าไก่มาให้หนึ่งใบ
อ่า
ค่ะ
ตบตีกันครับ สามีภรรยาบอกว่าอยากได้อีก พี่บอลก็เลยจัดมาอีกหนึ่งใบ
อ่า
ให้เป็น
ให้สองใบ
สองใบอ้าวเป็นแปดชิ้น
อ๋อ แล้วคนละไก่
คนละไก่นะ
คนคนละไก่นะ
อืม
คนละไก่ด้วยเป็นแปดแล้ว พอเปล่า
ครับ
เออถ้าถ้า
พอไหมไม่พอแล้วล่ะงานนี้
ถ้าให้ก็เอาอีกอะ
ฮะ
ให้ก็เอาอีกมีองค์เทพทันใจมา
ค่ะ
ว้าว
ให้อีกหนึ่งองค์ เอาไว้บูชานะครับในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม กี่
อือฮึ
ให้
ชิ้นแล้วเนี่ย
ทั้งหมด เก้า รายการ
เก้าแล้วเก้าแล้ว
เก้าชิ้นละ
เก้า ชิ้น คุณผู้ชมโทรไปที่เบอร์ call center นะครับศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า
อืม
ภาพผู้ใช้จริงที่ปรากฏอยู่เนี่ยคือคนที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องเลย
อืม ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอยู่ตจว
ค่ะ
นะครับ
อืม
โอ้แดดแรงมาก
มีเรื่อง แดดแรงมากแล้ว
ฝ้าไหม
ตำส้มตำมั่งเออเป็นแม่ค้าผัดข้าวมั่ง
อืมอืม
เออ
พอเขาใช้ขวดก่อนนอนเนี่ยเขาบอกว่า Amazing ก็คือตัวของข้าวแดง
ค่ะ
อืม
ช่วยเรื่องของฝ้ากระที่มันแบบอยู่บริเวณตรงนี้
ค่ะ
จางลง
อืมอืม
แล้วก็เส้นต่างๆเนี่ยแลดูตื้นขึ้น
อ๋อ
ครับ
หน้าจากที่หย่อนคล้อยก็กระชับนะครับเขามี
อืม
อืม
ตัวของพืชตระกูลเบอร์รี่
อืม
อืม
มีเปปไทด์มี alpha lipoic acid แล้วก็ beta glucan
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะเรียนคุณผู้ชมเลยว่าทุกตัวปลอดภัย
อืม
อืม
ทุกตัวเป็นสารสกัดที่สามารถช่วยเรื่องของการดูแลผิวหน้า
อืม
ค่ะ
นะครับเห็นภาพผู้ใช้จริงแล้ว วันนี้ย้ำเลยสำหรับแฟนๆคัมภีร์วิถีรวย
อ่า
ครับ
ถ้าพี่โจกับพี่รัฐเลือกจะเลือกโปรเล็กหรือว่าเลือกโปรใหญ่
เอาเอาจบเลยดีกว่า
เอาใหญ่เลยคุ้ม
เอาจบเลยเนาะ
ทีเดียวเลย
จริงๆ
เอาจริงๆวันนี้
อ่า
อืม
ย้ำคุณผู้ชมแฟนๆคัมภีร์วิถีรวยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ทวนกันว่าได้เซรั่มสองขวด
อืม
อืม
ตอนเช้าหนึ่งตัว
อืม
นะฮะแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งตัวทาไปเลยยาวๆหกเดือน
อืม
อืม
เฟลมีตัวเจลลาวาให้คุณผู้ชมเนี่ยสองหลอด
ค่ะ
อืม
นะครับใหญ่ๆเลยแล้วก็มีกระเป๋าผ้าปีไก่สองใบ
อืม
ปลอกหมอนสองใบ
โอ้
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่
เทพทันใจ
เทพทันใจ
อันนี้อยากได้มาก
อยากได้มาก
ค่ะ
ครับ
จากพม่านะครับมอบเป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ
อืม
ให้คุณผู้ชมแฟนๆรายการนะฮะโทรไปที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า
ราคาแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาท เก้าชิ้น
นี่
โอ้โห
เซตใหญ่เลย
หารกันตกชิ้นหนึ่ง สามร้อย
อื
เออ
คุ้มไหม
มคุ้มค่ะ
ครับ
คุ้มมากนะครับห้าสิบสายเท่านั้นนะครับบัตรได้หมดเลย
คุ้มมากมาก ได้ไหม บัตรเครดิตได้ไหม
อืม
ได้หมดเลยคุณผู้ชมจะรูดแบบเต็มจำนวนก็ได้จะรูดแบบผ่อนชำระแบบ
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และผ่อนยาวๆสามเดือนก็ได้
อ่า
สองพันแปดร้อยเก้าสิบผ่อนสามเดือนได้อีก
ใช่ครับ
ครับ
ได้ครับ
เอออันนี้ดีค่ะ
อือฮึ
อันนี้ดีนะ
<laughs> ช่วยช่วย save ได้เยอะเลยเพราะว่าไปปีใหม่มาเนาะ
ครับ
ใช่
ใช้เงินเยอะ
ครับ
ใช่
อ่า
แต่ก็อยากสวย
อยากสวยด้วยเพราะฉะนั้นรีบ
อือฮึ
อืม
โทรไปเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็นการมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมหลังจากที่ไปเที่ยวปีใหม่มากลับมาก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
สวยกันแบบยาวๆเลยนะฮะ
อ่ะบำรุงเยอะๆนะคะผิวหน้าสำคัญนะคะเป็นด่านแรกที่เราต้องเจอผู้คนค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้แหม่ขอบคุณในห้างมาเองนะครับจัดชุดใหญ่อีก
ขอบคุณมากนะคะ
จัดชุดใหญ่อีกแล้ว
แล้วขอบคุณนะ
ค่
เก้ารายการครับ
ครับขอบคุณนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับั
บ
ะคัมภีร์วิถีรวย
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทย